ศาสตร์นี้เนี่ยนะคะ ให้ประโยชน์อะไร คือให้การรู้ตัวล่วงหน้าและการวางแผนชีวิต นะคะมีหลายๆคนประมาณเกือบ 90% น่ะ ดวงดี ทำไมไม่รวยไม่ใช่คนดวงดีจะรวยนะ ดวงดีแต่ถ้าคุณไปเป็นลูกจ้างเขา คุณรวยไหมล่ะ นะคะถ้าคุณเงินเดือน 5-6 แสนก็โอเคไป นะคะแต่ว่าเมื่อเกษียณแล้วทุกอย่างก็จบคนอายุ60อยู่นี้ยังไม่แก่
หนู 61
นะคะ อะไรฮะ
61ค่ะ
61มาวันนี้ถ้ามือคุณสวยยังไม่ยาก เพราะอดีตมันจะย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็น double check นะคะ นะคะฉะนั้นก็บอกเลยศาสตร์นี้ เป็นการวางแผนการรู้ตัวล่วงหน้า ฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องลายมือพี่ก็ไม่พูดหรอกนะไอ้เรื่องสักลายมือเนี่ยมานั่งร้องไห้กับพี่อืดมาเยอะแล้ว นะคะ นั่งร้องไห้อืดเลยนะคะถ้าสักลายมือหรือทำพิธีอะไรให้ดีได้ จะมานั่งถักไอ้สักทำไมเป็นหมื่นเป็น 5,000 6,000 ไปสักให้สิ ใครเป็นนายกอยากเป็นรัฐมนตรีสักเลยทำได้ไหมคะ คนเราถ้าไม่วางแผนไม่มีความสามารถมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะคะ ฉะนั้น ศาสตร์เนี้ยช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องการรู้ตัวล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้ว่าดวงตกเราเคยทำธุรกิจเนี่ยกำไรเดือนนึงเป็น10 ล้าน20 ล้านช่วงนั้นเราไม่ขยายธุรกิจ นะคะเราประคองไป มันก็ จะทำให้เราเนี่ยกำไรน้อยลงนะคะแต่ว่า อย่าให้ขาดทุนนะคะเราไม่ลงอ่ะ โดยมากนักธุรกิจที่พังก็คือทุ่มในจังหวะที่ผิด นะคะ หรือโดนโกงหรืออะไรหลายเรื่องฉะนั้นลายมือของทุกคนในห้องนี้นะคะต้องขึ้นหน้าจอหมดเมื่อถึงคอร์สสุดท้าย และพิสูจน์กันเลย อ่ะ10 ขวบฉันเกิดอะไรขึ้น อะไรเงี้ยมันต้องพิสูจน์ได้หมด ฉะนั้นศาสตร์นี้ถ้าใช้เป็นอาชีพ คนที่ไปต่างประเทศเนี่ยนะคะอย่างคนไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่เกาหลีอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีศาสตร์นี้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องเหนื่อยหรอก พี่ไปอเมริกาแน่นมาก นะคะ เรา2 วันแรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องพื้นฐาน นะคะพื้นฐานเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เนินไหนทำหน้าที่อะไรนะคะวันนี้จะเรียนเรื่องเนินก่อนนะคะถ้าคุณไม่รู้เรื่องเนินคุณจะรู้แล้วเอ๊ะนี่มันเส้นอะไร นะคะรวมทั้งการ สัมผัสมือร่องผิวหนังอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยถ้าใครมีอะไรสงสัยอย่าเก็บความสงสัยให้ถามทันที